สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะU แล้วก็ช่อง My Love JJ 598 Channel นะคะ ประเด็นดราม่าครูสั่งสอนนักเรียนนะคะเป็นการที่ ปีน บันไดเนาะตรงราวบันไดนะคะ แล้วก็มาติดระหว่าง ไอเสาบันไดแล้วก็เสาโรงเรียนนั่นแหละค่ะเนาะแล้วเด็กก็ร้องไห้แล้วก็เจ็บ แต่ครูก็สั่งสอนเด็กนั่นแหละว่า การกระทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง ต้องเดินลงบันได เดินขึ้นเดินลงตามบันได ห้ามปีนป่าย เพราะมันอันตรายและมันไม่ควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่าง แล้วก็สอนลูกศิษย์ว่า ใครจะทำแบบนี้อีกไหม เพราะทำแล้วมันเจ็บทำแล้วมันไม่ดี ไม่อยากให้ทำนั่นแหละค่ะเนาะ ทีนี้มันไม่มีประเด็นดราม่านี่แหละว่า การที่จะสั่งสอนลูกศิษย์ทำไมไม่เอาลูกศิษย์ลงมาก่อน เด็กร้องว่าเจ็บใช่ไหมคะ ถ้าเราเอาลงมาก่อน ถ้าคิดในแง่มุมกลับกันนะ คุณครูเขาจะสอนลูกศิษย์ลูกหาของเขา ให้รู้จักคำว่าอะไรผิดอะไรถูก อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำมันเป็นสิ่งที่ดี ใช่ไหม การที่เราโลกโซเชียลเนี้ยจะไปตัดสินคุณครูว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกทำอย่างนั้นไม่ถูก แล้วเขาจะเป็นคุณครู เพื่อมาสั่งสอนลูกศิษย์ ให้รู้จักว่าอะไรผิดอะไรถูก อะไรทำแล้วดีอะไรทำแล้วไม่ดีได้อย่างไร เมื่อคนในสังคมประณามว่าทำอย่างนั้นไม่ถูกทำอย่างนี้ไม่ถูก อนาคตข้างหน้าใครอยากจะมาเป็นคุณครูสอนเด็กนักเรียนบ้างทำมันโน้นก็ไม่ได้ทำมันนี้ก็ไม่ได้ ศักดิ์ศรีความเป็นคุณครูที่จะสั่งสอนอบรมบ่มนิสัยเด็กนักเรียนไม่มีให้เขาอะ ต่อไปอนาคตข้างหน้าจะมีใครอยากเป็นครูเพื่อจะมาสั่งสอนเด็กนักเรียนอบรมบ่มนิสัย เด็กนักเรียนว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรทำถูกอะไรทำผิดล่ะคะ หรือเราอยากจะเห็นว่า อาจารย์ออกมาสั่งสอนลูก ง่ายๆ ยกตัวอย่างมาตรา 112 เป็นกฎหมายอาญา แต่ยังมี อาจารย์บางท่าน บอกลูกศิษย์ เป็นกฎหมายกลั่นแกล้งทางการเมืองจากคนคิดเห็นต่างเห็นไหมคะ แตกต่างกันไหม สอนลูกศิษย์ให้รู้จักคำว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรทำดีอะไรทำไม่ดี กับการที่สอนลูกศิษย์ อะไรทำ แล้วบอกว่าดี อะไรทำแล้ว บอกว่าไม่ดีต้องคิดเองนะคะ อนาคตอยากจะให้ลูกหลานเรามีครู มีคุณครูที่ดีสอนลูกๆหลานๆเรา เราก็ควรสนับสนุน นะคะ ในการให้ คุณครู ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนลูกศิษย์นะคะ แต่เมื่อไรที่ อาจารย์สอนในด้านที่ผิดทำร้ายเด็กนักเรียน นะคะ รังแกเด็กนักเรียน สิ่งนั้นควรประณามค่ะ ไม่ใช่การประณามสิ่งที่ครูออกมาสั่งสอนลูกหลานหรือว่าลูกศิษย์ลูกหา เพื่อให้รู้ว่าอะไรทำแล้วถูกต้องอะไรทำแล้วผิด อะไรทำแล้วไม่ดี อะไรทำแล้วดี ฝากสังคมคิดด้วยนะคะ อนาคตจะมีครูสอนเด็กนักเรียนหรือไม่มี อยู่ที่คนในสังคมจะเลือกละค่ะ จะเอาครูที่สอนนักเรียนแบบไหนล่ะคะ ก็เลือกเองแล้วกันเนาะ อนาคตอย่าลืมว่าโลกโซเชียลมันเปิดช่องทางให้ทำมาหากินได้อีกมากมาย การที่จะมาเป็นครูสอนเด็กนักเรียนเงินเดือนก็เท่านี้ ออกไปทำอาชีพอื่นได้เงินเดือนเยอะมากกว่านี้ จะไม่ดีกว่าหรืออนาคตต้องมีครูสอนเด็กนักเรียนที่ดีนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ